สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับการทำนายดวงประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน ไพ่ใบที่หนึ่ง ตัวตน สรัสวตี พระแม่สรัสวตี เทพีแห่งปัญญา วันนี้คุณเปล่งประกายในด้านความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ และการสื่อสาร คุณจะเป็นที่พึ่งทางคิดให้กับคนรอบตัว การตัดสินใจของคุณจะชัดเจนและมีเหตุผล แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ อย่าใช้เหตุผลมากเกินไป จนละเลยเรื่องความรู้สึก เพราะบางครั้งหัวใจก็สำคัญไม่แพ้สมอง ไพ่ใบที่สอง การงาน ศรีวิษณุ พระวิษณุ ผู้คุ้มครองจักรวาล การงานวันนี้มั่นคงและได้รับการสนับสนุนที่ดี คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ผู้ใหญ่หรือหัวหน้าคอยช่วยเหลือ งานที่เกี่ยวข้องกับการดูแล การบริหาร การแก้ปัญหา หรือการสร้างสมดุล จะประสบความสำเร็จเป็นพิเศษ นี่คือวันที่คุณจะพิสูจน์ให้เห็นว่า คุณคือคนที่ไว้ใจได้ในทุกสถานการณ์ ไพ่ใบที่สาม การเงิน วรุณา พระวรุณ เจ้าแห่งท้องทะเล การเงินวันนี้ไหลเวียนเหมือนสายน้ำ คุณอาจได้เงินจากหลายทาง ทั้งงานหลักและงานเสริม แต่ก็มีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาเช่นกัน สิ่งสำคัญคือ การบริหารจัดการอย่างรอบคอบ ถ้าคุณควบคุมรายจ่ายได้ วันนี้การเงินจะยังคงมั่นคงและไม่ติดขัด ไพ่ใบที่สี่ ความรัก ศรีรามะ พระราม ความรักวันนี้มั่นคงและจริงจัง สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความรับผิดชอบและความซื่อสัตย์ คุณและคนรักจะช่วยเหลือและยืนเคียงข้างกัน แม้มีอุปสรรค แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยความเข้าใจ ส่วนคนโสด คุณมีเกณฑ์พบใครบางคนที่จริงใจ จริงจัง และพร้อมสร้างอนาคตร่วมกัน ไพ่ใบที่ห้า สุขภาพ อัคนี พระอัคนี เทพแห่งไฟ สุขภาพวันนี้เต็มไปด้วยพลังและความแข็งแรง คุณจะมีเรี่ยวแรงพร้อมสำหรับการทำงานหรือกิจกรรมต่างๆ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ ความเครียดและการพักผ่อนไม่เพียงพอ เพราะไฟในตัวคุณแรงเกินไป อาจทำให้เหนื่อยล้าได้ง่าย ควรหาจังหวะพักผ่อนเพื่อรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจ บทสรุป วันนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน คุณมีปัญญาและเสน่ห์ในด้านความคิดสร้างสรรค์ การงานมั่นคง ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ การเงินหมุนเวียนดี แม้มีรายจ่ายก็ยังจัดการได้ ความรักมั่นคง จริงจัง และมีโอกาสพัฒนาไปในทิศทางที่ดี สุขภาพแข็งแรง แต่ควรระวังการใช้พลังมากเกินไป คำแนะนำของวัน ใช้ปัญญาและความมั่นคงของคุณ พร้อมควบคุมสมดุลทั้งกายและใจ วันนี้จะเป็นวันที่คุณประสบความสำเร็จได้อย่างสมบูรณ์แบบ จบคำทำนายสำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ